สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเดียวดายไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพาให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพันนานา ถึงชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอาจซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไกวเปลสายแต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพาให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพันนานา ถึงชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอา ซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไกวเปลสายแต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้น
ก่อน อีกประมาณ20กว่านาที20 นาที
ต้องเติมน้ำนะ
ใช่เติมแล้วแม่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
ไม่เติมน้ำก็ทะลองกี่นาที
ก็ชั่วโมงหนึ่งไง
เรียนได้กี่นาทีแล้ว
เมื่อกี้ตั้งเวลาไปอาบน้ำมัน45ใช่ไหม ตั้งไว้ก่อน จะได้ออกมาก่อนไง ตอนนี้เหลือประมาณ20นาที
เออ
อาบน้ำ20นาทีเสร็จแล้ว
ไปเร็ว
เร็วๆเพราะว่ากลัวขนมเสียเพราะต้องมาโรยหน้าอีกใช่ไหม
ยังต้องลอยได้อยู่อะไรล่ะ
โรยหน้าไงใช่ไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวสุกแล้วต้องโรยหน้าไงแม่
เธอยังมีอะไรลอยได้อ่ะ
เอาแม่ลืมแล้วเหรอ เอา เผือกก็ต้องโรยหน้าไงใช่ไหมตอนสุกแล้วอะ
ไม่ต้องอ่ะ
แม่ที่เพี้ยนแล้ว ก็แม่บอกให้แบ่งออกมาแล้วโรยหน้า
อ๋อเธอมีแรงออกมา
แบ่งแบ่งแบ่งก็แม่สอนไว้อย่างนั้นน่ะ
อืม
อะไรวะอาจารย์เรา
ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วนี่ดีว่าเราจดไว้นะ
เราจะไม่เที่ยวหลังเราสอนไม่เป็นนะ
ฮะ ออกเที่ยวหลังสอนไม่เป็นแล้วเหรอไม่ต้องสอนแล้วเปิดโพยอย่างเดียว
อืม อ่า
เปิดโพยอย่างเดียวแม่ไม่ต้องสอน
อืม
วันนี้ไม่ถามแม่เลยนะวันนี้ทำเองหมดเลยนะ
จริงอ่ะ
อ้าว
เราก็บอกหลายอย่างนะ
อ๋อโอ้โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้
<laughs>
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูขนมก่อนแม่โอเค
บันดา โลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพันนา
ตอนเย็นเขากิน
อะไรนะ
ตอนเย็นกินเดี๋ยวก็
จะกินนมเลยไหมเสร็จแล้วเอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวจะเอาไปกิน
เอาไปกินก่อน
กินก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนเย็น
อะไรนะ
ทำไมมา อ๋อ
ไปซื้อสองถุง980ใช้ได้เดือนหนึ่งวันละ 2ชิ้น60ชิ้นก็
อืม
เดือนหนึ่งโอเคไหมแม่สบายกว่าใช่ไหมถ้าแม่ใส่แพมเพิร์สใช่ไหม
อืม
แม่อยากใส่แพมเพิร์สใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเค จะออกไปดูขนมก่อน
อืม
ลากแม่ออกมาดูขนม นี่เอาไป
โอ้
เป็นยังไงโอ
โห้ โอ้โห
เป็นไงแม่โอเคไหม
โอ้โหไส้เต็มเลย
ไส้เต็มเลยโอเคไหม โอเคไหม
โอเค
เย็นนี่ยังจะตัดเลยไหม
ตัดเลย
ฮะ
ตัดไอ้ถ้วยเล็กก็นะ
ตัดถ้วยเล็กก่อนเนาะ
อืม ถ้วยใหญ่ไม่ต้องไปตัดเลย
ถ้วยใหญ่ไม่ต้องตัดก่อนเหรอ
ไส้เยอะ
สวยไหม
อืมสวย
เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ
ถ้ามีต้นหอมหั่นนะ
เอาแม่เอาไหมมีต้นหอมเอาไหมแม่
เออหั่นแล้วลอยไปนั่น
แล้วแม่ ไม่กินต้นหอมแล้วเดี๋ยวโรยก็ต้องมาเขี่ยออกอีก
มาเขี่ยว
ฮะ
เออไม่ต้องกันละ
แล้วจะใส่ทำไมแม่จะใส่ไหมต้นหอมมี
ไม่ถ้าใส่แล้ว มันจะใส่มันสวยไง
แล้วเราไม่ได้ขายแล้วแม่ไม่กินต้นหอมเดี๋ยวแม่ต้องมานั่งเขี่ยต้นหอมอีก
นะ
ไม่เอาดีกว่าแม่นะไม่ต้องใส่ต้นหอมนี้เลยเอาแบบนี้เลยอร่อยแล้วนะ
นี่
ต้นหอมเขาใส่สวยๆเฉยๆหรอก
อะไร อืม
นะเราโอ้โหแค่นี้ก็
อืม
เดี๋ยวใส่แล้วแม่ก็ต้องมา
เขี่ย
เขี่ยทิ้งอีก เธอนี่จริงๆเลยนะผักชีนี่ต้องเอามาแล้วมา
เดี๋ยวเวลาทอดแล้วมันหอมดี ไม่ต้องทอดก็กินได้
สวยไหม
สวยไหม
สวยมากเลย เอาเนี่ยถ้วยเล็กมากินก่อน
อืม
น่าเจี๊ยะมากเลยใช่ไหม
อืม
เผือกแน่นๆเลย
อืม หอมมากนะ
หอมมากเลยเหรอ
อืม อืมอ่า
เป็นไง โอเคไหม
อืม
ลูกศิษย์ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน
อืม
หอมเนาะ
อืม นิ่มได้อร่อย
นิ่มด้วยใช่ ผ่านใช่ไหม โอเค สอบผ่านแล้ว เป็นนี่ดีหาซื้อที่ไหนไม่มีใช่ไหม
อืมอ่า
มีตังก็ไม่ได้กินใช่ไหมแม่
ได้
ทำเองเป็นโอ้เนาะ
อืม
อยากกินก็ทำเลยใช่ไหมแม่เนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
อย่าลืม
อ๋อไม่ลืมจดไว้แล้วไงโพยแม่
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหม
มีอะไรไม่จบ
เดี๋ยวต้องเติมไอ้คำว่าน้ำด่างไปอีกนิดนึง
อืม
เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำด่างมาอีกน้ำด่างมันจะหมดแล้ว
แบตองมันเยอะ
อ๋อเบตงเยอะแล้วใครจะไปซื้อให้
ของแง่ก็มีของแง่ก็มี
อ๋อของแง่ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหา
อืม
แม่บอกว่าดีใจทำเป็นแล้วลูกสาวทำเป็นแล้วสั่งลูกเดียวใช่ไหมแม่
อืม
ต่อไปสั่งลูกเดียวใช่ไหม
อยากกินเมื่อไหร่สั่ง
สั่งลูกเดียวใช่ไหม
นั้นสั่ง
ใช้คำสั่งเสียงอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ดูตาเผือกแน่นๆเลยแบบเนี้ย
อืม
ใครจะทำขายใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ <laughs> มีความสุขไหมแม่
อืม
มีความสุขไหมคะ
อืม
มีความสุข
ถ้าไม่ยอมก็ไม่ทำก็อดเลยทำไมอาจารย์
อร่อยไหมอาจารย์
เอออร่อยอร่อย
อ่า
อร่อยไหมคะ
เยี่ยมแน่ยอด
<laughs> แม่นี่เดี๋ยวเถอะแม่นี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะแม่นี่ <laughs> เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะแม่นี่
แล้วแต่จัดการเรา
จัดการเรา
อาจารย์ช่วย
จัดการแม่เลยเดี๋ยว
อาจารย์มาช่วย อาจารย์ช่วยด้วย
อาจารย์ช่วยด้วย
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยด้วย
อร่อยไหมอาจารย์
ไม่หรอกอร่อยอร่อย
เนาะไม่มันเหมือนที่อื่นนะ
เครื่องเยอะ
ขัดเค็มนิดนึง
น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวกาแฟแม่เอากาแฟไหม
ไม่เอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมีหอยใช่ใช่
กินไปแล้ว
กินกี่แก้วแล้วกาแฟ
แก้วเดียว
โอ้ยของเรากินทั้งสามสี่แก้วแล้ววันนี้
บ้าจ่างอาจารย์หมดได้ยัง จะเหลือแล้ว
หมดแล้ว เมื่อวานเมื่อวานก็ยัง
<laughs> อาจารย์ถามว่าบ้าจ่างหมดแล้วยังจะเหลือแล้ว
ไม่ยอมแพ้
เมื่อวานกินสองลูก
ใช่
อ๋อเหรอ
มันนึ่งมันนึ่ง
<laughs> บอกว่าลูกเดียวลูกเดียวไง
ไม่มันนึ่งเสร็จแล้วขี้เกียจ
อาจารย์เป็นไงหม้อนึ่งใช้เป็นหรือยัง
นึ่งใหม่
อาจารย์หนูซื้อฟักทองให้อาจารย์ลูกหนึ่งแน่นมากเลยเดี๋ยวหนูค่อยทำให้แล้วอาจารย์ไปนึ่งเองนะ
เป็น
หนูทำไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็แค่นึ่งอย่างเดียวง่ายๆเดี๋ยวหนูทำให้
ได้
เดี๋ยวหนูทำให้